ข้าวพันธุ์แท้ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภัยมั่นใจการันตีโดยกรมการข้าว ข้าวดีมีคุณภาพต้องไม่มีพันปนและตรวจสอบแหล่งที่มาได้ ปลอดภัยปลูกตามมาตรฐาน จี เอ พี หรือปลูกข้าวในระบบอินทรีย์ มั่นใจการันตีโดยโรงสีที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐาน คิว ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภัยมั่นใจต้องข้าวที่ได้เครื่องหมายรับรองข้าวพันธุ์แท้โดยกรมการข้าว
หยุด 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 หยุดใช้ หยุดปลูก หยุดเคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค จะมีโทษตามกฎหมาย
อ๋อ
ไม่ซื้อ ไม่ใช้
ไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นโรค
เยี่ยมเลยครับ หากพบเห็นมันสำปะหลังแสดงอาการเป็นโรค ให้แจ้งสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านทันที
ข้าวพันธุ์แท้ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภัยมั่นใจการันตีโดยกรมการข้าว ข้าวดีมีคุณภาพต้องไม่มีพันปนและตรวจสอบแหล่งที่มาได้ ปลอดภัยปลูกตามมาตรฐาน จี เอ พี หรือปลูกข้าวในระบบอินทรีย์ มั่นใจการันตีโดยโรงสีที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐาน คิว ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภัยมั่นใจต้องข้าวที่ได้เครื่องหมายรับรองข้าวพันธุ์แท้โดยกรมการข้าว
กลับมาช่วงสุดท้ายกับรายการครับ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันต้องบอกว่าพี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านนะครับมีการพัฒนาในเรื่องของการปลูกข้าว การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงเครื่องจักรนะครับเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการปลูกข้าว และเป็นการรวมตัวนาแปลงใหญ่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยครับ
การทำนาของกลุ่มนาแปลงใหญ่ทั่วไปข้าวสหกรณ์ชุมชนอำเภอบ้านฝางจำกัด นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เกษตรกรมีการพัฒนาการปลูกข้าว โดยการนำเทคโนโลยีหรือเครื่องจักรกลทางการเกษตร มาเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการปลูกข้าว เพื่อให้เกิดการรวมกลุ่มนาแปลงใหญ่ที่ประสบผลสำเร็จ กลุ่มนาแปลงใหญ่ทั่วไปข้าวสหกรณ์ชุมชนอำเภอฝางจำกัด มีสมาชิกกลุ่มกว่า สามสิบเก้า ราย พื้นที่การปลูกข้าว สามร้อย ไร่ ได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นพร้อมรับองค์ความรู้ใหม่ๆในการปลูกข้าว ให้ความร่วมมือที่ดีกับเจ้าหน้าที่ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่น พร้อมรวมกลุ่มการปฏิบัติตามคำแนะนำการผลิตข้าวแบบนาแปลงใหญ่ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ประสบความสำเร็จในการทำนาแปลงใหญ่ สมาชิกร่วมแรงร่วมใจและยังเป็นต้นแบบการผลิตข้าวให้กับชุมชนข้างเคียงอีกด้วย
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ได้ดำเนินการใน ในนาแปลงใหญ่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แปลงนะครับ เกษตรกร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบแปด รายนะครับ พื้นที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า ไร่ครับ จุดเน้นของนาแปลงใหญ่ของของของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เราจุดเน้นให้ผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับ เพื่อ ให้ใช้ในชุมชนนะครับ เป้าหมายนะครับ อย่างน้อยนะครับ เราจะให้ได้เมล็ดพันธุ์ดีกระจายในชุมชน แต่ละชุมชนแปลงใหญ่ ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ตันหรือ ห้าหมื่น กิโลกรัมนะครับ ถ้าเกษตรกรนำไปกระจายก็จะได้ประมาณ ห้าพัน ไร่นะครับ ในพื้นที่ชุมชนครับ จุดเน้นตรงนี้ จุดเน้นที่สองก็คือจุดเน้นเรื่องผลิตข้าวคุณภาพ เหมือนที่เรียนไปเมื่อกี้นะครับว่า ให้ผลิตข้าวคุณภาพได้มาตรฐาน จี เอ พี และข้าวมาตรฐานอินทรีย์ครับ
ครับโครงการนาแปลงใหญ่ของเรานี่เริ่มจากสหกรณ์เนาะเป็นผู้เข้าร่วมโครงการกับ กรมการข้าว เริ่มก่อตั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ปัจจุบันนี้มีสมาชิกอยู่สามสิบกว่าคนพื้นที่สามร้อยไร่หลักก็คือหนึ่งข้าวขาวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า สองก็คือข้าวกขหกซึ่ง ส่วนมาก เพิ่นก็สิปลูกบริโภคบริโภคในครัวเรือน ครับบริโภคครัวเรือนเป็นไง หลายก็แบ่งให้สมาชิกไปกินครับเรื่องนี้ก็ ทางกรมการข้าวเพิ่นก็ได้ นำนักวิชาการเข้ามาส่งเสริมของกรมเกษตรนาเป็นไงเฮานี่ ด้านวิชาการนี่คือเพิ่นเอาเทคโนโลยีมาผสมผสานครับ ยุค ยุค ปัจจุบันกับยุคใหม่เนาะผสมผสานใส่กัน ก็มีการคัดเลือก เมล็ดพันธุ์ข้าว หนึ่งก็คือหนึ่งคือการเตรียมดินดับแรกเนาะเตรียมดินหลังจากเราเก็บเกี่ยวแล้วเราก็มีการไถกลบตอซังโดยบ่เผาตอซัง ทางกรมเราก็มี มีสัญญาร่วมกันว่าหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็ต้องบ่เผาตอซังคือไถกลบตอซัง ครับก็มีการเตรียมดินเตรียมหยังมา ก็เรื่องพันธุ์ข้าวคัดพันธุ์ข้าว เพิ่นก็สิช่วยเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเรื่อง อ่าบ่ว่าสิเป็นเรื่องเรื่องไอ้เครื่องเครื่องหยอดข้าว เครื่องหยอดข้าวเครื่องหว่าน แล้วก็เรื่องการใช้ปุ๋ยมันดูแลรักษา เพราะว่าสิได้ข้าว มาตรฐานการดูแลรักษาจนฮอดเก็บเกี่ยว ถือว่าเพิ่นมาช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นเรา
กลุ่มนาแปลงใหญ่ทั่วไปข้าวสหกรณ์ชุมชนอำเภอบ้านฝางจำกัด มีการวางแผนการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด มีตลาดรองรับ อาทิ ขายในตลาดนัดชุมชน และขายให้กับโรงพยาบาลบ้านฝางอีกด้วย นอกจากนี้เกษตรกรสมาชิกยังต้องเรียนรู้การพัฒนาการผลิตข้าว เพื่อให้ได้มาตรฐานข้าวอินทรีย์ โดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยของกรมการข้าวมาปรับใช้ในการผลิตข้าว ลดการใช้สารเคมี เพื่อให้ได้ข้าวที่ปลอดภัย ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น เกษตรกรสามารถมีรายได้จากการแปรรูปข้าวขายอีกด้วย
จุดเด่นของกลุ่มนี้ที่เด่นๆเลยคือเขาผลิตข้าวอินทรีย์ เป็นข้าวอินทรีย์ที่คำว่าข้าวอินทรีย์เราบ่งบอกอยู่แล้วว่าแค่ได้ชื่อได้ยินชื่อว่าข้าวอินทรีย์อ่ะก็รู้สึกถึงความปลอดภัยแล้วเขาก็เลยเด่นเรื่องนี้เขาทำข้าวอินทรีย์ มีการทำแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวค่ะ แล้วก็เป็นหลักประกันอีกอย่างคือส่งโรงพยาบาลบ้านฝาง ตรงเนี้ยคนที่ได้ยินคนที่ได้กิตติศัพท์นี้มาเขาก็รู้แล้วว่าที่เนี่ยผลิตข้าวปลอดภัยนะปลอดสารนะ ที่พ่อประธานท่านพูดนะคะว่าไม่ต้องห่วงเรื่องตลาดเลยตอนนี้ข้าวผลิตไม่พอเพราะว่าผู้บริโภคเยอะมากทำให้แบบว่ารายได้เขาก็มั่นคงขึ้นนะคะเจือจุนในครอบครัวได้ค่ะ
ก่อนจบรายการในวันนี้ ย้ำเตือนพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังครับ โรคใบด่างมันสำปะหลังเกิดจากเชื้อไวรัส สาเหตุสำคัญมาจากใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค ดังนั้นทุกคนต้องร่วมมือกันหยุดโรคใบด่างมันสำปะหลัง ด้วยการไม่ซื้อไม่ขายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค รวมไปถึงไม่ใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคปลูกซ้ำหรือไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค รับผิดชอบร่วมกันโรคใบด่างมันสำปะหลังเรากำจัดมันได้แน่นอน หากพบการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านครับ วันนี้รายการ Farm Planet ของเราหมดเวลาลงแล้วครับ สามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์ทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง แห่งนี้ ผมและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ